ครูอยากจะบอกเคล็ดลับว่าถ้าเราอยากน่ารักนะคะ ให้เราเป็นที่น่ารักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
I used to be the one that never cried.
มีหะดีษหนึ่งนะคะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเมื่อไหร่ที่พระองค์รักใครคนหนึ่งเนี่ยพระองค์จะบอกมาลาอิกะฮ์ให้รักคนนั้นด้วยมาลาอิกะฮ์จะบอกชาวฟ้าให้รักคนนั้นด้วยแล้วชาวดินที่เป็นคนดีทั้งหมดรอบตัวเราก็จะรักเราด้วยเมื่อไหร่ที่เราน่ารักกับอัลลอฮ์มันคุ้มทุนมากๆเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาการเติมเต็มให้ใครมองเราว่าเป็นที่รักของใครๆเพราะว่าถ้ามีอัลลอฮ์เราถูกรักโดยอัลลอฮ์เราจะได้ทุกอย่าง แล้วคนดีรอบตัวที่เราอยากจะให้รักไม่ว่าจะเป็นสามีเรานะคะบางทีเราไปทำหน้าสวยซะเยอะแยะมากมายแต่เราทำตัวไม่น่ารักกับอัลลอฮ์ส่วนใหญ่นะคะปัญหาความไม่น่ารักมาจากการที่เราทำตัวไม่น่ารักกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องไปแก้ที่ข้างนอกเลยค่ะทำตัวน่ารักกับอัลลอฮ์เมื่อไหร่เราจะน่ารักสำหรับคนดีทุกคนแล้วการน่ารักที่อัลลอฮ์ตะอาลารักเนี่ยจะได้รับการปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนเป็นที่น่ารักนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา